ที่ข่าวนี้พามาดูบ้านสวนกันบ้างนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลบางงามนะคะ โฉนดครุฑแดงค่ะ มีโฉนดทั้งหมดสองใบนะคะ ใบแรกเป็นเนื้อที่บ้าน สามร้อยสิบสาม ตารางวา ใบที่สองนะคะ เป็นที่นาอยู่ด้านหลังนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สองไร่หนึ่งงานแปดสิบ ตารางวาค่ะ ราคาขายเจ้าของขายยกโฉนดสองใบในราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ราคานี้ค่าหักโอนค่าภาษีเจ้าของออกเองทั้งหมดค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสวนนะคะ แปลงนี้ก็สวยค่ะ บรรยากาศดีด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ มีบ่อบาดาลให้ด้วยในพื้นที่ แปลงนี้จะอยู่ห่างจากวัดหนองเทียนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมาถึงที่ดินแปลงนี้ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรค่ะ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ดินตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด เจ็ด เจ็ด สี่ คุณกุ้งค่ะ